สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรามาดาวน์โหลด TikTok ไม่ให้ติดลายน้ำด้วยแอปพลิเคชัน Snaptik กันครับ อันดับแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Snaptik ให้เข้าไปที่ Play Store ครับ จากนั้นนะครับที่เครื่องมือค้นหาครับ ให้พิมพ์คำว่า Snaptik ครับ จากนั้นกดค้นหาครับ ในหน้านี้นะครับ เมื่อปรากฏแอปพลิเคชัน Snaptik นะครับ ให้เราทำการติดตั้งได้เลย หลังจากทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกจากหน้า Play Store ได้เลย ต่อไปนะครับ เราไปที่แอป TikTok ของเราเลย จากนั้นนะครับ เราก็หาคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดเพื่อแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะครับ โอเค สมมุติว่าครูโจต้องการที่จะเอาคลิปนี้ของครูโจนะครับ ครูโจกดที่จุดสามจุดครับ จากนั้นครับ กดที่คำว่าคัดลอกครับ จากนั้นครับ กดปิดแอปพลิเคชัน TikTok ได้เลย ต่อมาครับ ให้เราไปที่แอปพลิเคชัน Snaptik ครับ หลังจากเข้าแอปพลิเคชัน Snaptik นะครับ จะปรากฏหน้าต่างโฆษณาขึ้นมา อันนี้ให้เรากดปิดได้เลยครับ อ่า นะครับ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชัน Snaptik แล้วนะครับ แอปพลิเคชัน Snaptik นะครับ จะทำการค้นหาลิงก์วิดีโอที่เรา Copy มาเมื่อกี้ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นครับให้เรากดดาวน์โหลดวิดีโอได้เลย อันนี้มันถามหาถึงการเข้าถึงไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอนะครับ ก็กดอนุญาตไป ในหน้าต่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นโฆษณาให้เรามา แล้วก็กดปิดโฆษณาไปเลยครับ ต่อไปครับกดที่ Play ได้เลย เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้แอปพลิเคชันที่ไม่ติดลายน้ำใน TikTok แล้วนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หากต้องการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอนั้นจะต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับ หากไม่ใช่สาธารณะ แอปพลิเคชัน Snaptik จะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ หากใครมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูโจด้วยนะครับ สวัสดีครับ